อ่ะวันนี้ผมจะมาเปิดตำราเรียนวิชา Reaper นะฮะ ซึ่งผมจะพูดถึงแค่ basic เท่านั้นนะครับ ว่า skill แต่ละ skill มันทำงานยังไง ใช้ยังไง แค่นั้นพอนะครับ โดย skill แรกที่อยากจะพูดถึงก็คือ skill นี้นะครับ Shadow of Death ซึ่งจะสร้างสถานะ Death Desire ให้ศัตรูนะครับ ซึ่ง Shadow of Death เนี่ยจะเป็น skill Single Target ถ้าเป็น เอ โอ อี ให้ใช้ Hue of Death แทนนะครับ ซึ่ง skill นี้ควรจะแปะกับ monster ทุกตัวที่เราจะตีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อสังหารศัตรูได้ก็จะได้ Shout Gauge สิบ ซึ่งขอเรียก Shout Gauge ว่า gauge สีแดงก็แล้วกันนะครับ เพื่อความง่าย ต่อไปก็จะเป็น skill โจมตีพื้นฐานของ Reaper จะมีอยู่ สี่ skill ที่เป็น Single Target และ สาม skill ที่เป็น เอ โอ อี ซึ่งขอพูดถึง Single Target ก่อนนะครับ โดย Single Target นี่จะเป็น Slice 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 ง่ายๆเลยครับ Slice Waxing Slice และ Infernal Slice จะเป็น skill combo หนึ่ง สอง สาม ตามลำดับเลยครับ ซึ่งแต่ละการโจมตีจะได้เกจสีแดงทีละ สิบ และอีก skill ที่ สี่ เป็น skill ที่แรงเท่ากับ Infernal Slice ครับ ชื่อ Soul Slice ซึ่งจะได้ซึ่งจะได้เกจสีแดง ห้าสิบ ครับ แรงกว่าแต่ติด cooldown ครับ เก็บได้สอง stack ซึ่งถ้าหากใช้ได้ก่อนก็ให้ใช้ skill นี้ก่อนครับ ต่อไปเมื่อเราเก็บเกจสีแดงได้ถึง ห้าสิบ จะมี สาม skill ที่ปลดล็อกขึ้นมาคือ Bloodstock Gluttony และ Grim Sword ซึ่ง สาม skill นี้ จะใช้ เพื่อเก็บเพื่อได้ Soul Reaver ซึ่ง Soul Reaver จะเอามาใช้ สาม skill นี้ Gib ไอ Galore Gibbet และ Guillotine Guillotine นี่เป็น เอ โอ อี นะครับ ซึ่งผมยังไม่พูดถึง ซึ่ง Galore ควรจะโจมตีจากด้านหลังครับ ส่วน ส่วน Gibbet ควรจะโจมตีจากด้านข้างเพื่อให้ได้ damage สูงที่สุด อ๋อ ผมลืมพูดไปว่า เดี๋ยวนะ ผมลืมพูดไปว่าไอ้ท่านี้จะได้ Soul Reaver หนึ่ง stack และ Gluttony จะได้สอง stack นะครับ ซึ่งเมื่อได้ Soul Reaver มาควรจะใช้ทันที เพราะถ้าใช้ skill อื่นปุ๊บ Soul Reaver จะหายไปนะครับ อ่ะ ลอง Gluttony ให้ดู จะได้สอง stack อ๋อ แล้วก็ลืมพูดไปว่า Gibbet เมื่อใช้ Gibbet แล้วมันจะได้ Enchant Galore เมื่อใช้ Galore มันจะได้ Enchant Gibbet สอง skill นี้ให้ใช้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มันได้ความแรงที่สูงที่สุด นะตีด้านข้างแล้วก็ตีด้านหลังประมาณนี้นะครับ ซึ่ง Galore และ Gibbet ทุกครั้งที่ใช้จะได้เกจสีฟ้าหรือ Shout Gauge ทีละสิบครับ ซึ่งเกจสีฟ้านี่จะใช้ในการแปลงร่าง อ่ะผมขอเก็บซึ่งต้องเก็บให้ได้ถึง ห้าสิบ เพื่อที่จะ แปลงร่างได้หนึ่งครั้งนะครับ อ่ะ skill แปลงร่าง ซึ่ง พอแปลงร่างปุ๊บจะมี สาม skill ของ Single Target ที่เปลี่ยนไปก็คือ Cross Reaping Void Reaping และ Lemurian Slice ซึ่ง สอง skill นี้ Cross Reaping กับ Void Reaping จะเหมือนกับ แกลอและกิมเบ็ดเลยครับ เพียงแต่จะไม่จำกัดทิศทางในการโจมตีแล้วใช้ทิศไหนก็ได้เหมือนกัน เพียงแต่ก็กดสลับกันเหมือนเดิมครับ ซึ่งเมื่อกด skill ใด skill หนึ่งแล้ว มันจะใช้ soul สีฟ้า ซึ่งจะเป็นซึ่งจะเปลี่ยนเป็น soul สีแดงแทน หรือสีม่วงอ่ะเป็นสีม่วงแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวขอแปลงร่างอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ อ๋อเก็บมันยังไม่เต็มงั้นขอพูดถึง skill ต่อไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ skill ต่อไปที่สำคัญก็คือ buff ของอาชีพนี้ Arcane Circle Arcane Circle นี้ถึงจะบอกว่าเป็น buff ของปาร์ตี้แต่จริงๆส่งผลต่อ Reaper มากที่สุดเลยครับ เพราะว่า skill นี้จะมีผลในการ buff ทุกคนในปาร์ตี้ให้โจมตีแรง สามเปอร์เซ็นต์รวมถึง Reaper ด้วย แต่ที่ส่งผลต่อ Reaper มากก็คือมันจะส่งผล Circle Circle of Sacrifice ให้ทุกคนที่ได้ buff นี้ เพราะงั้น skill นี้ควรจะกดให้โดนทุกคนนะครับ เมื่อทุกคนที่ได้ buff Circle of Sacrifice ใช้ skill Weapon Skill หรือ Cast Skill ก็คือ skill ปกตินั่นแหละฮะ ก็จะได้มันจะส่งผล stack กลับมาหา Reaper เป็น stack อย่างนี้นะฮะ ซึ่งยิ่ง stack เยอะมันจะส่งผลให้ Plentiful Harvest แรงขึ้น สูงสุดถึง แปดร้อย เลยทีเดียว ซึ่ง skill นี้จะทำให้เราได้เกจสีฟ้าเพิ่มขึ้น ห้าสิบ ในครั้งเดียว ก็จะแปลงร่างได้ทันทีหลังจากใช้ skill นี้นะครับ อีก skill หนึ่งที่ ลืมพูดถึงก็คือ skill Soul Saw skill นี้ ถ้าหากใช้นอกการนอกการต่อสู้จะกดใช้ได้ทันทีนะครับ แต่หากใช้ในการต่อสู้จะต้องไล่ เพราะงั้นควรจะกดก่อนเข้าต่อสู้ทุกครั้ง หรือทุกครั้งที่บอสกระโดดหนีนะครับ อ่ะ เรามาพูดถึงแปลงร่างต่อ แปลงร่างเอาง่ายๆเลย หนึ่ง สอง แล้วก็ ability ครับ หนึ่ง สอง ability แล้วก็ปิดด้วย skill แรงที่สุดคือ Kemonio ง่ายๆแค่นี้แหละครับสำหรับ Single Target ของ Reaper ส่วน เอ โอ อี ก็ไม่ต่างกันเลยครับ แค่เปลี่ยนจาก combo หนึ่ง สอง สาม เป็น Spinning Scythe กับ Nightmare Scythe แล้วก็เปลี่ยนจาก Soul Scythe เป็น Soul Soul Slice เป็น Soul Scythe ส่วน skill skill ใช้เกจแดงและเกจฟ้าก็เหมือนเลยกันเลยครับ เพียงเพียงเปลี่ยน เพียงแค่เปลี่ยนจาก Bloodstock เป็น Grim Sword แล้วก็เปลี่ยนจาก Grimblade Garrote เป็น Guillotine แค่นั้นครับ การเล่นของ Reaper มันก็ง่ายๆครับ ไม่ได้มีอะไรยาก เก็บใช้เกจใช้ skill combo พื้นฐาน เก็บเกจสีแดง ใช้ combo สีแดง เก็บเกจสีฟ้า แล้วก็แปลงร่าง แล้วก็ตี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 แค่นั้นเลยครับ ง่ายๆ ไม่ยาก อ่า อันนี้เป็น combo เอ โอ อี นะครับ ในกรณีที่เคลียร์ monster อย่างที่บอกว่าควรจะแปะ Death Desire ไว้ตลอดเวลานะครับ ถ้า ใช้งานจริง เอา reset cooldown แป๊บหนึ่งนะครับ อีกสอง skill ที่ลืมพูดถึงอีกสาม skill ที่ลืมพูดถึงนะครับ คือ skill Arcane Chase skill นี้เป็น skill เพิ่มพลัง สร้าง barrier ให้ตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี เวลา ห้า วินาที และเมื่อ barrier นี้ถูกทำลายลงก็จะเป็น skill Regen สิบ Potency สิบห้า วินาทีให้ปาร์ตี้รอบทีมนะครับ ซึ่งไม่ได้เพิ่ม damage ครับ แต่ก็ช่วยให้ healer เล่นง่ายขึ้น ต่อไปก็เป็น skill Blob ซึ่งจะมี สอง skill คือ Hail Engage กับ Hail Egress ซึ่ง skill ซึ่งเอาง่ายๆคือ warp ไปด้านหน้ากับ warp ถอยหลังนั่นเอง ซึ่งจะใช้ skill ในซึ่งหากใช้ skill ใด skill หนึ่ง มันจะสร้างประตู warp ทิ้งเอาไว้ทำให้สามารถกลับไปที่เดิมได้ครับ และ ทุกครั้งที่ใช้จะได้ skill โจมตีระยะไกล ใช้ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องร่าย ถ้าหากไม่มี Enchant ก็จะต้องร่ายนะครับ ถ้าใช้ให้คล่องๆมันจะดูเท่มากเลยครับ อ่ะ ทีนี้พูดถึง rotation พื้นฐานเวลาต่อสู้ และโดยปก นี่อาจจะไม่ใช่ rotation ที่ดีที่สุดนะครับ แต่ที่ผมใช้ตอนนี้จะเป็นประมาณนี้ครับ ตีหลัง ตีข้าง แล้วก็ harvest แล้วก็แปลงร่างครับ หนึ่ง สอง ability หนึ่ง สอง ability แล้วก็ปิดด้วยท่าแรง แปะได้ดีไซน์ซับอีกสักครั้งหนึ่ง เก็บเกรดแดง อ่ะ ผมลืม ผมลืมกดโซซอไปนะครับ ซึ่งปกติผมจะปาโซซอตรงนี้ด้วย rotation หลักๆ มันก็จะประมาณนี้นะครับ เวลา opener ผมจะใช้อย่างนี้ตลอด Reaper เป็นอาชีพที่ค่อนข้างแรง เอาจริงๆ ถ้าหากเข้าใจ skill พื้นฐานมันมันเล่นไม่ยากครับ ก็หวังว่า คลิปนี้จะทำให้เล่นเกมได้อย่างสนุกขึ้นนะครับ แค่นี้แล้วกัน ไปละ